ถ้าพูดถึงนายกเศรษฐาทวีสินแล้วก็ไม่ต้องอะไรมากครับ เรื่องราวของไม่ว่าจะเป็นเงิน10,000ดิจิตอล รถไฟฟ้านะรถไฟฟ้า20 บาท3สายป่ะ3สายหรือ2สายตอนนี้สายสีแดงกับสายสีม่วงใช่ไหมโอ้โหใช้บริการกันเป็นแสนคน ใช้บริการกันเป็นแสนคนเลย ใช่ไหมแล้วทีนี้ก็ ไหนจะมาเรื่อง อะไรนะ ลดหนี้ไม่ใช่ดิ ยุติหมายถึงว่าไม่ใช่ยุติเดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าหนี้ธกสอ่ะ ไม่ให้จ่าย3 ปีใช่ไหม ก็นี่กำลังทำอยู่แล้วก็ เรื่องของ การลงทุนอะไรต่างๆก็กำลังทำอยู่ ก็ไปโอ้โหนี่ก็เดินสายต่างประเทศอย่างเดียวเลย นะแล้วก็เรื่องที่ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเอาพี่น้อง แรงงานไทยจากอิสราเอลนะฮะในที่รบกันอยู่เนี่ยกลับมาประเทศเรา ตอนนี้มีเรื่องที่กำลังเร่งทำอยู่นะฮะแล้วก็ส่วนใน คณะรัฐมนตรีอะไรต่างๆเขาก็เรื่องของ น้ำมันใช่ไหมน้ำมันก็ของรวมไทยสร้างชาติ โอ้เขาก็ทำนะเขาก็บอกว่าจะเอาลงให้ได้จะลงเอาลงอีก นะจะเอาลงอีก เบนซินอย่างเงี้ยดีเซลอย่างเงี้ยจะเอาลงอีกจะเอาให้แบบประชาชนคนไทยยืนได้อยู่ได้ นะก็เป็นผลดีกับประชาชนทุกเรื่องเลยนะเป็นผลดีกับประชาชนทุกเรื่อง คือพูดง่ายๆตอนนี้เรากำลัง นะครับกำลังจะเข้าสู่ช่วงของพัฒนา อย่างเต็มรูปแบบและการที่มากระตุ้นเศรษฐกิจด้วยเงิน 10,000 ดิจิตอลเนี่ยพี่น้องผมบอกไว้ก่อนว่าเป็นการ พัฒนาแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากจริงๆนะฮะไอ้บางคนเนี่ยผมก็งงใจแม่งเหลือเกินนะผมไม่อยากจะพูดแล้วนะเรื่องไอ้ 10,000 ดิจิตอลเนี่ยผมเบื่อพูดละ ผมเบื่ออธิบาย พี่น้องเข้าใจผมนะผมโคตรเบื่ออธิบายกับแม่งคนโง่อะนะ คือเอาตรงๆนะถ้าประเทศนี้แม่งไม่มีนักวิชาการที่จะมาขวางนะประเทศเราแม่งเจริญด้วย แล้วประเทศเราจะเจริญยิ่งขึ้นกว่านั่นก็คือไม่มีใครมารัฐประหารอีก ประเทศเราจะเจริญขึ้นเลยนะพี่น้อง อันนี้พูดตรงๆพูดตรงๆ ถ้าไม่มีนักวิชาการหัวควยนะ ไม่มีพวกนักวิชาการต่างๆที่มาขวางคอยขวางคอยนู่นคอยนี่คอยวิพากษ์วิจารณ์คอยอะไรแบบอะไรแบบแม่งแบบคือเขาอธิบายแล้วอะต้องเข้าใจนะนโยบายทุกเรื่องเนี่ยกว่ามันจะผ่านกว่าจะมันเหี้ยอะไรมาเนี่ยคือกกต.เนี่ยในการเลือกตั้งในการหาเสียงเนี่ยเขาอ่านแล้วเขาดูแล้วว่านโยบายมันทำได้จริงหรือไม่ได้จริงเขาก็ผ่านนโยบายให้มาให้เอาไปหาเสียง ก็ไอ้พวกเฮียนักวิชาการนั่นแหละที่แม่งแบบคือปั่นประสาทไอ้คนพวกเฮียเนี้ย กกตแม่งก็เขาก็ เนี่ยนโยบายนี้พรรคเพื่อไทยแม่งมาละเขาก็ยืนเลยโอ้เขาก็โอเคเซ็นผ่านไปอ่ะมึงก็ไปหาเสียงนะ พอเขากำลังจะทำได้ก็เสือกมีนักวิชาการส้นตีนพวกนี้มาอะไรอีกแล้ว เยอะแยะจีปาถะ วันนี้ไม่อยากจะอะไรมากมายนะไม่อยาก <laughs> จะให้พี่น้องแบบเครียด ไม่ต้องเครียดฮะฟังกรุงทุ่งแตกไม่ต้องเครียดฮาด้วยสนุกด้วย คือมันเป็นอะไรที่แบบโอ้โห ไม่รู้จะอะไรกันนักกันหนา ไอ้บางคนแม่งก็พูดไปวนไปวนมาก็มาหาทักษิณอีกแล้ว บอกว่าทักษิณเป็นนอมินีทักษิณแม่งสั่งการอยู่ที่ชั้น14ทักษิณอย่างงู้นทักษิณอย่างนี้โอ้โห มีการมาบอกอีกว่าไอ้บางคนไอ้พวกไอ้เหี้ยที่ไม่มีบทบาทคุยอะไรนะก็ไปออกรายการโทรทัศน์ก็มาบอกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวต่อไปนี่ทักษิณจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่31อย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยปล่อยแกไปเถอะ ปล่อยแกไปเถอะ ปล่อยแกไปเถอะ แกอยากกลับบ้านมาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไม่ต้องไปเกี่ยวข้องกับแกแล้วจะอะไรนักหนากับทักษิณชินวัตรวะกูถามจริงไอ้พวกนักวิชาการ มึงไม่มีเรื่องพูดแล้วไง มึงทำไมไม่พูดชื่นชมอ่ะ มึงเอาเรื่องต่างๆนานาไปพูดชื่นชม นายกเศรษฐาทวีสินเอ้ยว่ารัฐบาลชุดนี้กำลังทำแล้วนะเขาทำแล้วนะ เขาทำแล้วและกำลังจะทำได้ด้วย อะไรอย่างเงี้ย โครงการแลนบิดเขาก็จะทำรับนโยบายอ่ะ เขาก็ทำสืบต่อเนื่องแต่เขาหาเงินก่อนปี68ก็จะทำให้แลนบิดอ้าว เขาก็จะทำอีกนี่รถไฟฟ้ารางคู่รถไฟฟ้าความเร็วสูงรางคู่นะรางคู่ขอนแก่นอุดรหนองคายขอนแก่นหนองคายเขาก็จะเอาอีก 20,000 กว่าล้านเอาอีกแล้ว 200,000 กว่าล้านหรือว่าจำไม่ได้ เขาก็จะพัฒนาประเทศไปเรื่อยไอ้นักวิชาการแม่งก็หัวควยหัวควยครับอันนี้ฟังปากกูชัดนะหัวควย ไปออกรายการโทรทัศน์บอกว่าเนี่ยมาจากคำสั่งทักษิณนู่นนี่นั่นไอ้เหี้ยวิเคราะห์กันไปโอ้โหสัพเพเหระ บานปลายไปถึงทักษิณไอ้เหี้ยมึงไม่ให้เกียรติคนที่เป็นนายกนี่คนที่เขาเป็นนายกนี่ ไปพูดไปมั่วพูดไปเรื่อย ไอ้ตัวไหนก็ไม่ต้องไปอยากรู้หรอกว่าชื่อเหี้ยอะไรไม่ต้องไปอยากรู้ชื่อมันครับ แต่บอกจริงแม่งแต่ก่อนแม่งเชียร์แดงเชียร์แดงเชียร์แดงแต่เดี๋ยวนี้แม่งไปแดกส้มแล้วไอ้เหี้ย นักข่าวบางช่องแม่งก็แดกส้มกันเยอะแยะ แม่งก็ออกข่าวแต่เหี้ยอะไรก็ไม่รู้เอาข่าวเหี้ยอะไรไม่รู้มาอ่านกันทุกวันทุกวัน ไม่อ่านข่าวนายกแม่งทำอย่างงู้นทำดีให้ประเทศชาติมั่งไม่อ่าน ไม่อ่านไม่ยอมอ่าน20 บาทตลอดสายเนี่ยมึงไปเชียร์ก็หน่อยไปพูดก็หน่อยว่าเนี่ยประชาชนมาใช้กันเยอะแยะโอ้โห ลดภาระค่าเดินทางได้เยอะมาก แล้วไปเชียร์เขาหน่อย ไปเชียร์รัฐมนตรีแรงพลังงานหน่อย ไปบอกก็ไปเชียร์ดิออกข่าวว่าเนี่ยเขาลดแล้วน้ำมันเนี่ยเขาลดแล้วก็จะลดอีกลดไปเรื่อยๆ จะให้พี่น้องประชาชน ลืมตาอ้าปากได้ก็ไปเชียร์เขาหน่อย อะไรที่รัฐบาลก็ทำดีไม่ใช่แม่งวนไปโทษนู่นแหละไอ้เหี้ยโทษทักษิณโทษโทนี่โทษแม่งยิ่งลักษณ์ไอ้เหี้ยบางตัวก็แม่งพูดไปนู่นน่ะไอ้เหี้ยเนี่ยเดี๋ยวดิน10,000ดิจิตอลเดี๋ยวก็จะเหมือนกับจำนำข้าวพ่องตายพ่องตาย มันคนละเรื่องกันมันคนละเฟสกันเลย มันคนละรัฐบาลกันเลย แล้วยิ่งลักษณ์เขาก็ไอ้จำนำข้าวเขาก็ไม่ได้ผิดด้วยเหี้ยเดี๋ยวปีใหม่เดี๋ยวเขาจะกลับบ้านด้วยไอ้สัตว์ กูพูดให้แม่งดิ้นตายนี่แหละ เดี๋ยวมึงจะดิ้นตายเดี๋ยวยิ่งลักษณ์กลับบ้านปีใหม่อีกอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะ ไอ้สัตว์ ปีหน้าเขากลับแน่นอนแหละ เอาให้แม่งดิ้นตายเข้าไปอีกไอ้เหี้ย <laughs> กรุงทุ่งแตกพูดที่อะไรแม่งเป็นเรื่องจริงด้วยดิ <laughs> ไอ้สัตว์ แต่ไม่อยากประโคมข่าว ไม่ใช่หรอกแม่งเหี้ยอะไรไม่มีเรื่องพูดคุยอะไรมึงก็มาวนมาทักษิณยิ่งลักษณ์อีกแล้ว นโยบายก็ทำดีๆมึงก็วนไปนู่นจำนำข้าวโกงอีกแล้วโกงอีกแล้ว เหี้ยอะไรหนาก็ไม่รู้คนสั่งการตัวจริงคืออยู่ชั้น14ไอ้สัตว์ มึงอยากรู้มึงไปติดคุกกับเขา ถ้ามึงอยากรู้ว่าทักษิณอยู่ ชั้น14จริงไหมอะไรไหมติดคุกจริงหรือเปล่านู่นนี่นั่นหรือเปล่ามึงไปติดคุกกับเขาไอ้เหี้ยมึงไปติดคุกกับเขาไปขอเจอตัวเป็นๆไอ้สัตว์ แม่ง เพราะเรื่องนายกทำดีทำความดี หาผลประโยชน์เข้าประเทศ เรื่องเศรษฐกิจฐานรากเรื่องปากเรื่องท้องของประชาชนแม่งไม่พูดกัน สื่อหัวควยก็สื่อหัวควยจริงๆนะ เอาข่าวเหี้ยอะไรมันมาออกกัน คือข่าวอะไรที่แม่งโจมตีรัฐบาลนี้ได้แม่งเอามาออกเชิดเป็นโห แล้วแม่งพาดหัวข่าวซะน่าเกลียด เหี้ย ไม่ได้อะไรหรอก มึงก็ต้องเจอคนอย่างกูนี่แหละ กูไม่ได้ด่าใครนะ กูไม่ได้ด่าใคร แต่ก็ต้องมีสะเทือนบ้างแหละ เหี้ย เอะอะเอะอะแม่นี่แม่งไปออกรายการโทรทัศน์มีไอ้เหี้ยตัวหนึ่ง ไม่ได้ไปออกชื่อนะกูไม่รู้อ่ะกูจำชื่อไม่ได้ไอ้เหี้ยตัวหนึ่งไปออกรายการอะไรสักอย่างไปทอล์ก เสร็จปุ๊บแม่งมาบอกว่าเนี่ยตอนเนี้ยเศรษฐาเป็นนายกแต่ก็เหมือนกับว่าทักษิณตอนนี้สั่งการอะไรเรียบร้อยเพื่อวางรากฐานให้ตัวเองมาเป็นนายกคนที่31ไอ้เหี้ยพูดไปได้ เหี้ยพูดไปได้อ่ะ คือกูไม่รู้หรอกกูไม่เข้าใจหรอกว่ามึงจะพูดหาพระแสงของเงาส้นตีนอะไรกูไม่รู้มันได้ประโยชน์ที่อะไรอ่ะ จะมาบอกว่าทักษิณจะมาเป็นวางให้ อะไรนะให้นายกเศรษฐาวางรากฐาน นายกคนที่30นายกคนที่30แล้วคนที่31ปี70ปี70จะเป็นนายก ทักษิณชินวัตรอย่างเงี้ย มาพูดหาพระแสงหอเงาอะไรเฮียเขาจะกลับบ้าน เขากลับบ้านมาเพื่อดูแลลูกหลาน ถ้านายกเศรษฐาทวีสินจะไปหาคำปรึกษาอะไรปรึกษาอันเนี้ยก็ว่ากันไปอย่างไอสัตว์ไม่ใช่เขาจะมานั่งนายก มึงก็หาเรื่องพูดให้แม่งแขวะไปเรื่อย คือไม่มีเฮียอะไรจะพูดไงคนแม่งไม่มีเฮียอะไรจะพูดไอสัตว์พรรคที่มึงเชียร์อยู่ก็ไม่มีปัญญาที่จะเป็น รัฐบาลแล้วอ่ะ แม่งก็เลยพูดไปเรื่อยพวกเฮียเนี่ย ไปออกรายการโทรทัศน์ไปออกสัมภาษณ์โน่นนี่นั่นแล้วพูดไปเรื่อยเปื่อย โอ้โหย ไอสัตว์แต่ก่อนแม่งเห็นเชียร์ ทักษิณเชียร์ยิ่งลักษณ์อยู่แมปพอสักพักหนึ่งแม่งไปเลยเฮีย เดี๋ยวนี้ไปออกรายการคุยเลยก็ไม่รู้ ไปพูดซะแบบ คือมึงไม่มีเรื่องพูดมึงก็สงบปากไปมึงก็เงียบปากไป ไม่ต้องไปอะไรแพร่มแม่ง ยังว่า พรรคที่มึงเชียร์ไม่ได้เป็นรัฐบาล พิธาไม่ได้เป็นนายกแม่งเลยบ้า บ้ากันทั้งคณะเลย ถูกว่า บ้าบอคอแตก พูดแม่งเฮียอะไรที่มันเป็นสาระมั่งเวลาออกสื่อออกอะไรอ่ะ นี่แหละก็กูถึงบอกไงไอ้เฮียคนเชียร์พรรคก้าวไกล และพรรคก้าวไกลแม่งก็มีเรื่องระยำใจให้กูพูดแม่งทุกวัน สรรหา มีบ้างไหมที่ไม่อยากให้กูพูดอ่ะ กูอยากจะไปพูดเรื่องอื่นมั่ง กูอยากจะไปพูดเรื่องนายกวันนี้ไปทำอะไรมั่งกูอยากพูดเรื่องว่าตอนนี้โครงการดิจิตอล 10,000 ดิจิตอลไปถึงไหนแล้ว กูจะได้มีเรื่องพูดมั่งนี่แม่งไม่หรอก ไอ้เหี้ยคนเชียร์พรรคก้าวไกลแม่งก็หาเรื่องให้กูมาพูดอยู่เรื่อยอ่ะ เพราะแม่งไม่มีเรื่องจะพูดแม่งก็เลยโยนไปนู่นโยงไปถึงทักษิณโยงไปถึงยิ่งลักษณ์โยงไปถึงรัฐบาลชุดที่แล้ว ไอ้สัตว์ตอนนี้มันมิติใหม่แล้วมันยุคใหม่แล้ว มันยุคของเศรษฐา มันยุคของนายกเศรษฐาเขาจะทำเขาจะอะไรเขาคิดไว้ของเขาอยู่แล้วนโยบายอะไรแบบไหนมันเป็นยังไงตัวไหนที่มันไปคาบเกี่ยวผิดกับข้อกฎหมายเขาก็พยายามจะทำให้มัน smooth ให้มันดีที่สุดให้มันไหลลื่นให้มัน flow ให้มัน flow ไป นโยบายอะไรต่างๆทุกกระทรวงเขาดูอยู่ เขากำลังจะเร่งรัดพัฒนาและแก้ไขอะไรที่มันขัดต่อข้อกฎหมายเขาจะทำให้มันถูกต้อง เหี้ยมันจะเป็นประโยชน์ แม่งปากบอกแหกปากแม่งประชาธิปไตยที่ประชาธิปไตยไอ้เหี้ย แต่เวลาเอาเข้าจริงแม่งมาโจมตีอยู่ฝ่ายเดียวไอ้สัตว์โจมตีจริงๆมันน่าเบื่อไง แล้วยิ่งมาบอกว่าอุ้ยเนี่ย ถ้าเศรษฐาทวีสินเตรียมวางรากฐานไว้ให้ทักษิณชินวัตรมาเป็นนายกคนที่31โถไอ้เหี้ยพูดไปได้ กูได้ยินแล้วกูเคือง มึงอะไรก็ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับเขานี่กูจะบอกไว้ให้นะ กูจะบอกไว้ให้เลย ปีนี้4 ปีนี้เป็นของเศรษฐา4 ปีหน้าก็เป็นของเศรษฐา4 ปีต่อไปปีที่12จะเป็นของอุ้งอิงไอ้สัตว์ จะเป็นของอุ้งอิงไอ้เหี้ย ฟังปากกูดีๆ กูไม่ได้เดา กูพูดอย่างนี้แหละ ก็รอดู4 ปีเนี้ย จนถึงปี70เนี่ยเป็นของเศรษฐาแล้วเลือกตั้งใหม่เลือกตั้งใหม่ก็จะเป็นของเศรษฐาไปจนถึงปี74พอปี74พอไปถึงปี78ต้นปี78มีการเลือกตั้งใหม่ก็จะเป็นทีของอุ้งอิงเป็นนายกพิธาไม่มีทางได้เป็นนายกพรรคก้าวไกลไม่ได้มีทางได้เป็นรัฐบาล กูจะพูดแม่งทุกวัน กูจะพูดอย่างนี้ทุกวัน ถ้ามึงไม่เลิก กูจะพูดให้แม่งช้ำใจตายจุกอกตายแม่งทุกวันกูจะบอกไว้ให้ กูจะเอาแม่งทุกวันน่ะ เฮียหางส้ม กองเชียร์ส้นตีน กูจะเอาแม่งจุกอกตายทุกวันน่ะเฮียเอาจริงๆไอ้จุกอกตายดิ้นตายกันพับพับมึงอะ ไม่เลิกไม่ลา ก่อนที่มึงจะอะไรนะก่อนที่มึงจะมาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลชุดนี้มึงไปดูพรรคที่มึงเชียร์กันก่อนไอสัตว์ตอนนี้แม่งขนาดไหนแล้วเละเทะ เละเทะหมดแล้ว มีใครเข้าข้างพวกมึงอ่ะ อ้าว มีใครเข้าข้างพวกมึง ไอ้ที่มึงอ้างว่าประชาชน14 ล้านเสียงประชาชน14 ล้านเสียงตอนนี้มันเหลืออยู่กี่ล้านเสียงแล้ว มีถึงล้านหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ มีถึงล้านเหลือหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย โธ่ ไม่ต้องอะไรมาก <laughs> มีเว้ย มีคนมาสายนอกกับกูเป็นด้อมส้ม พี่ขอได้ไหมอย่าพูดได้ไหมไอ้คำว่าไม่ว่าชาตินี้หรือชาติหน้าก้าวไกลจะไม่ได้เป็นรัฐบาลอ่ะพี่ผมขอได้ไหมมันยังไงไม่รู้อ่ะ มันทำให้หดหูใจ <laughs> ไอ้เหี้ยมีการโทรมาขอกูด้วยนะ <laughs> พิมพ์เขาพิมพ์มา <laughs> กูก็เลยต่อสายไปกูก็เลยต่อสายสวนไปตกลงมันยังไงครับ พี่ <laughs> ผมได้ยินพี่เวลาพี่พูดอ่ะพี่บอกว่าไม่ว่าชาตินี้หรือชาติหน้าก้าวไกลจะไม่เป็นรัฐบาลนะพี่มันทำให้ผมท้อและหดหู่มากเลยพี่ <laughs> ผมก็เลยบอกว่าโอ้โห นี่ การคำพูดของผมเนี่ยคุณยังสะเทือนใจขนาดนี้เหรอโอ้ยใช่พี่ผมโคตรสะเทือนใจเลยมันยังไงไม่รู้มันทำให้ผมแม่งหมดอะไรตายอยากอ่ะเพราะผมเชียร์พรรคก้าวไกลอ่ะพี่ ขั้นนั้นเลยนะเว้ย ถึงขั้นนั้นน่ะกูพูดอ่ะเฮ้ยกูมีอิทธิพลขนาดนั้นเลย ไม่ ผมก็พูดกวนส้นตีนไปอย่างนั้นแหละผมพูดกวนส้นตีนไปอย่างนั้น ถ้าเขาจะแลนสไลด์ ถ้าพรรคก้าวไกลจะแลนสไลด์ได้มันก็ต้องคืออะไรอ่ะถ้าพรรคก้าวไกลจะแลนสไลด์ได้นั่นก็หมายความว่าประชาชนเสื่อมศรัทธาจากรัฐบาลชุดนี้ครับ ที่ผมพูดไปบอกว่าไม่ว่าชาตินี้หรือชาติหน้าพรรคก้าวไกลก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลนั่นคือผมพูดกวนส้นตีน ผมพูดกวนส้นตีนใครบางคนเท่านั้นเอง คือถ้าพี่น้องครับอันนี้ผมพูดด้วยความสัตย์จริง การเลือกตั้งเนี่ยไม่มีใครไปบังคับใครได้ครับประชาชนจะไปเลือกใครไม่มีใครบังคับได้ครับ มันอยู่ที่ประชาชนอยู่ที่คนคนนั้นรักสสของเขามากแค่ไหนเขารักสสแบบไหน เอาผมเอาพูดตรงๆต่อให้สสคนที่สมมุติสสเอ อยู่ในจังหวัดจังหวัดหนึ่ง แล้วเผอิญย้ายไปอยู่เป็นสสสังกัดพรรคการเมืองอื่น ประชาชนคนที่เขาอยู่ในพื้นที่เขาก็จะตามไปเลือกสสคนนั้นเพราะอะไรสสคนนั้นเขา ใช้ง่าย เข้าถึงประชาชน อะไรเทือกเนี้ยอะไรเทือกเนี้ยเห็นไหมสสใช้ง่ายเข้าถึงประชาชน เคลียร์ปัญหาแก้ไขปัญหาเร่งด่วนให้ประชาชนโดยแท้จริงสนใจประชาชนสนใจความเป็นอยู่ปากท้องประชาชนเขาก็จะตามไปเลือก ต่อให้สสคนนั้นไปอยู่พรรคหมูหมากาไก่ก็แล้วแต่นี่คือเรื่องจริง ใช้ง่ายเรียกง่ายหาตัวง่าย ประชาชนคนในพื้นที่เขาก็ไปเลือก ต่อให้มึงไปอยู่พรรคไหนก็แล้วแต่ อันนี้เรื่องจริงครับ นี่เรื่องจริงนะ ผมถึงบอกว่าไอ้สิ่งที่ผมพูดว่าไม่ว่าชาตินี้หรือชาติหน้าก้าวไกลก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลเนี่ยผมพูดกวนส้นตีน กวนส้นตีนไปจริงๆแต่บังเอิญแม่ง มีคนโทรมาบอกมีคนมาคุยกับผมว่าเฮ้ยกูท้อใจมากเลยมึงพูดอย่างนี้กูท้อใจจริงๆเอ้าไอ้สัตว์ก็แม่งกวนส้นตีนกูอ่ะกูก็พูดแม่งให้กวนส้นตีนแม่งคืนอ่ะ ใครบางคนนะใครบางคนกูพูดกวนส้นตีนแม่งเลยก็แค่นั้นเองฮะ คือ ถ้ารัฐบาลชุดนี้บริหารชาติบ้านเมืองไม่ดี ประชาชนคนไทยเขาก็จะเลือกเองครับ เขาก็จะให้โอกาสพรรคก้าวไกลมั่งแหละและทีนี้แหละถ้าบริหารชาติบ้านเมืองไม่ดี ถูกไหมประชาชนก็จะเทไปหาพรรคก้าวไกลเองแหละ แต่อยู่ที่ว่าพรรคก้าวไกลจะรักษาเสถียรภาพ จะแก้ไขปัญหาภายในพรรคตัวเองได้หรือเปล่าเท่านั้นเองเพราะแม่งแต่ละวันแต่ละเรื่องแม่งสอสอแม่งแต่ละตัวโอ้โหเละเทะ เละเทะกันหมดเลยและแม่งก็ไม่ออกมาพูดด้วยนะ มึงต้องออกมาแถลงไขมึงต้องออกมาแก้มึงต้องออกมาพูดว่าสสพรรคมึงเป็นแบบไหนอะไรยังไง ไม่ใช่ให้ประชาชนแม่งสงสัยแล้วมันก็เงียบแล้วมันก็ลืมไปอย่างเงี้ยไม่ถูกหลักไม่ถูกต้อง มึงตรวจสอบพรรคคนอื่นได้แต่พรรคตัวเองมึงไม่ตรวจสอบ นี่ไงมันถึงบอกไงเนี่ยตอนนี้ก้าวไกลเหลืออะไรแล้วเหลืออะไรมั่ง แล้วมึงจะหวังเหรอว่าชาตินี้หรือชาติหน้ามึงจะได้เป็นรัฐบาลนี่ก็คือกูส้นตีน เพราะเรื่องอะไรไส้ในมึงยังไม่พูดมึงยังไม่แก้ไขกันเลย อันนี้พูดไม่ให้ฟัง พูดให้ฟัง ไม่อยากไปเสือกกับเรื่องพรรคของมึงหรอก แต่ขนาดเรื่องส่วนตัวมึงเรื่องอะไรของพวกมึงมึงยังแก้ไขกันไม่ได้เรื่องภายในพรรคมึงยังทำไม่ได้เลยแล้วมึงจะเสนอหน้ามาบริหารชาติบ้านเมืองได้ยังไง ปะโทมีอะไรมึงก็เปิดมีอะไรมึงก็พูด มึงออกมาแถลงอย่างเจ๊เจี๊ยบอมรัตน์อย่างเงี้ยเรื่องของเจ๊เจี๊ยบอมรัตน์กับยายปีใหม่เนี่ยมึงก็ออกมาเคลียร์เอามันให้จบ เคลียร์ให้จบไอ้เรื่องสสปราจีนบุรีมึงก็เคลียร์ให้จบ ไอ้เรื่องสสไอ้ผู้ร่วมงานอะไรคนร่วมงานอะไรที่จังหวัดไหนอ่ะอีกแล้วอ่ะที่อีสานอ่ะ มึงก็เคลียร์ให้จบ ไม่งั้นประชาชนจะไปเลือกได้ยังไงแม่งสสมีแต่เน่าเฟะ ใครจะไปเลือกผมถามหน่อยนี่คือคำถาม ไม่ได้โจมตีอะไรนะแต่มันคือเรื่องจริงที่ต้องพูดไง ถูกป่ะ มีใครบ้าๆบอๆจะไปโจมตีพรรคการเมือง พรรคการเมืองอื่นมั่งอ่ะมีแต่พวกมึงแหละไปโจมตีพรรคการเมืองอื่นไปตรวจสอบพรรคการเมืองอื่นแต่มึงไม่ตรวจสอบพรรคการเมืองของมึงเลย ไม่ตรวจสอบสสภายในพรรคมึงเลย ปะโท พูดให้คิด ไม่ได้พูดให้แค้นพูดให้คิด กูเป็นประชาชนโง่ๆคนหนึ่ง กูยังมองออกเลย ถ้ามึงไม่โปร่งใสในพรรคมึงไม่โปร่งใสแล้วประชาชนเขาจะมองยังไง ไอ้พวกติ่งส้มไอ้พวกเชียร์หางส้มแม่งก็เชียร์จังไอ้สัตว์ผิดมึงยังเชียร์ไอ้เหี้ย พอผิดปุ๊บมึงปกปิดมึงเชียร์กันน่ะ มึงเป็นประชากรประชาชนแบบไหนกัน พรรคมึงผิดแท้ๆพรรคที่มึงเชียร์ผิดแท้ๆมึงเสือกไม่บอกว่าเฮ้ย มีอะไรก็ออกมาพูดความจริงเลยผิดจริงไหมอะไรจริงไหมเอาหลักฐานออกมาพูดเอามา มีอะไรก็ต้องออกมาแถลงให้เขาฟังไปเลยว่าเฮ้ยเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องจริงเรื่องนี้เป็นเรื่องเท็จเรื่องนี้เป็น fake news อะไรมึงก็พูดไปได้ ไม่ใช่มีแต่ทุกวันทุกวันแม่งหาเรื่องมาเปิดโปงคนนั้นคนนี้แต่ตัวเองเสือกไม่พูดไม่เปิดโปงความผิดความชั่วของตัวเองไอ้เหี้ย แล้วเมื่อพอมึงไปเปิดโปงพรรคอื่นเขามาตอบได้หมด พรรคอื่นเขาก็มาตอบได้หมดอ่ะ เพราะเขาเป็นผู้ความจริงไงเขากล้าออกมาพูดเขากล้าออกมาแสดงไงว่าเฮ้ยสิ่งที่มึงพูดไม่ใช่ความจริง ประชาชนจะได้เห็นประชาชนจะได้รู้ว่าถูกต้องหรือไม่ถูกใจ ว่าผิดหรือถูก ใช่ป่ะ นี่แม่งอะไรไม่รู้ แม่งก็รอฟังแต่นักวิชาการเฮีย ออกมาโจมตีรัฐบาลอย่างงู้นอย่างนี้โจมตีพาดพิงไปถึงทักษิณนู่นนู่นนี่นั่น เยอะแยะไปหมดไอ้สัตว์แค่เนี้ย วันวัน วันวันจบไปวันวัน ไอ้เหี้ยไม่มีเหี้ยอะไรแทนที่แม่งจะทำตามนโยบายที่บอกว่าตัวเองว่าจะเป็นฝ่ายค้านเชิงลึกไอ้สัตว์แต่ตอนนี้แม่งมึงพวกมึงอ่ะเป็นฝ่ายค้านเชิงลับแล้ว แทนที่มึงจะลุกเสือกเป็นลับซะแล้ว ลับเละเทะด้วยลับแบบเละเทะด้วย และอย่างนี้พวกมึงจะไม่ให้กูพูดได้ยังไงว่า ไม่ว่าชาตินี้หรือชาติหน้าพวกมึงก็ไม่ได้เป็นรัฐบาล